ดูยังไงมันก็จุดโทษ แต่ก็นะถ้าเช็คและไม่จุดโทษก็ไม่จุดโทษ ช่างมันเถอะ จังหวะ แบบนี้เป่าแบบนี้เหล่าบรรดาปิกาจูในสมาคมโปเกมอนเขาเอาอีกแล้ว มาตรฐานจริงๆนะ ช่างมันเถอะนะ ช่างไม่แห้งมันเถอะ ขอต้อนรับเข้าสู่ DC The Gunner Channel ของคนรักไอ้ปืนใหญ่ ยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกทีมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ หลังเกม อาร์เซนอลเยือนนิวคาสเซิล เฉือนกันไป 2-1 เป็นเกมที่ใช้คำว่าอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างจะ ผลงานไม่ค่อยดีในเซนต์เจมส์ปาร์ค มาหลายปีแล้วนะไม่ชนะนิวคาสเซิลเลย3นัดยิงในบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหเขาแข็งโป๊กกินเขายากแหละ มาวันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นวิธีการเล่นของนิวคาสเซิล ที่มารับมืออาร์เซนอลในชุดปัจจุบันเนี่ย วันนี้เราได้เห็นภาพรวมของทีมที่ใช้คำว่า น่าจะถูกอกถูกใจแฟนๆหลายๆคนนะ หลายสิ่งที่แฟนๆเรียกร้องให้อาร์เตต้าเนี่ยพยายาม จัดทีมแบบนี้ ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ที่เรียกร้องกันไปวันนี้เราเห็นแทบครบ ถ้วนกระบวนความกันเลยทีเดียว สำหรับแท็กติก ของอาร์เตต้า เริ่มเกมมาเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยนะ ใช้คำว่าก็ค่อนข้างจะต่างคนต่าง ช่วงชิงพื้นที่แล้วกัน อาร์เซนอลเนี่ยเปิดเกมรุกดุดันใส่ ตั้งแต่เริ่มเกมเลยแล้วกันทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยก็ตอบโต้กลับมา ช่วงชิงพื้นที่แดนกลาง เจ้าบ้านพยายามแทงสวน อาร์เซนอลพยายามบุกขึ้นไป บอลเนี่ยใช้คำว่าเปิดแรก สนุกสนานเลยทีเดียวในช่วงแรกนะ จนกระทั่งเนี่ยมาถึงนาทีที่14ควรจะได้จุดโทษแต่ไม่ได้จุดโทษโดนยกเลิกไปคือ ดูมุมไหนสำหรับผมนะที่ดูบอล มาก็ นานแล้วแหละ ดูยังไงมันก็จุดโทษอ่ะ แต่คราวนี้ VAR เขา ทักท้วงมา เขาให้ผู้ตัดสินมาเช็คแบบนี้แล้วเขากลับคำตัดสินนะโดยให้เหตุผลว่า นิกโป๊กเล่นบอล ไม่ใช่มาขวางเยอเคเลสคำถามคือเยอเคเลสได้บอลก่อนนะ แล้วแตะไปทางนั้นแล้วบอลไปโดนขานิกโป๊ก แต่ กรรมการมองว่าลูกนี้นิกโป๊กไม่ได้จงใจจะมาเล่น มาขัดขวางการเล่นของเยอเคเลส ครับแต่เข่ามึงโดนกันเต็มตีนเลยครับ เข่าโดนเต็มๆ แต่ก็นั่นแหละ ช่างมีแห้งมึงเถอะ มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอย่างที่บอกกันว่าสมาคมนี้เขาก็มีมาตรฐานของเขาอะนะ โวยวายไปก็ไม่มีประโยชน์เราก็ต้องแฟนบอลอย่างเราๆนะผมว่าทุกทีม ก็เห็นแล้วว่าเรา โดนสมาคมนี้มีแง่มีมุมมีคอนเทนต์มีจุดให้เรา แปลกใจกันทุกสัปดาห์นะ พูดถึงจังหวะเกม พอไม่ได้จุดโทษไม่ได้อะไรเกมก็ กลับมาสู้กันเหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของกองหลังอย่างมอสเคล่าที่ เตะบอลส่งคืนไม่ดีและออกหลังไป กลายเป็นนิวคาสเซิลเนี่ยได้เตะมุมเข้ามาแล้วเป็น ทางซานโดโตนาลีเนี่ยเป็นคนเตะเข้ามาเป็นทางนิกวอเตอร์เมเดอร์ที่โหม่งเข้าไปลูกนี้ ก็อย่างที่บอกว่าจังหวะนี้ก็ยังเป็นความผิดพลาดของกองหลังเราต่อเนื่องนะ ลูกนี้เนี่ยกาเบรียล ล้มง่ายไปหน่อยน้ำหนักมืออะไรเอ่ยมัน ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นที่จะต้องลงไปพับนะ และด้วยสไตล์การเป่าของกรรมการเขาเป็นแบบเนี้ยมันก็ เห็นกันอยู่ว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะ ถ้าจะล้มแบบนี้อันนี้ขอตำหนินิดนึงนะสำหรับกาเบรียลมาเยสที่ล้มง่ายไปหน่อยไม่เข้าไปเบียดไปปะทะปล่อยเขาหม่งโล่งๆเข้าไป นิวคาสเซิลขึ้นนำ1-0หลังจากนั้นเนี่ย เกมเริ่มเป็นทางอาร์เซนอลเริ่มบุกเพิ่มขึ้น และพอเป็นครึ่งหลังอาร์เตต้าเลือกเปลี่ยนวิลเลียมซาลิบามาแทนคริสตินมอสเคล่าที่วันนี้มี จุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะที่ ได้เห็นแล้วก็เริ่มแบบ คิดว่าเหมือนฟอร์มเริ่มแกว่ง ผมว่าอาร์เตต้าก็เลยชิงเปลี่ยนเป็นวิลเลียมซาลิบาลงมาแทน คราวนี้พอซาลิบาลงมาแทน ได้ ในช่วงต้นครึ่งแรกต้นครึ่งหลังนะ เกมก็ยังเป็นของอาร์เซนอลอยู่โดยทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ย เน้นไปทางตั้งรับ ซะส่วนใหญ่แล้วรอสวน จนนาทีที่ 66 เนี่ยนะ นิวคาสเซิลเริ่มปรับเปลี่ยนผู้เล่นเอาผู้เล่นเกมรุกออก ใส่ผู้เล่นเกมรับเข้ามาแทนโดยมีแอนโทนีอีลังกานะ เหมือนเป็นตัวคอยสวนกลับใช้ความเร็ว เข้ามาในการ คือรับแน่นๆและสวนประมาณนี้แล้วกัน แต่ก็ พอหลังจากนิวคาสเซิลปรับเป็นรับเต็มตัว นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าอาร์เตต้าปรับได้ถูกจุดอาร์เตต้าเลือกเปลี่ยน มาร์ติเนลลี่ลงมาแทนบูคาโยซาก้ามิเกลเมริโนลงมาแทนริคาโดคาลาฟิโอลี่เรียกได้ว่าถอดแนวรับออก แล้วส่งมิเกลเมริโนเนี่ยเข้ามาเพิ่มเป็นแนวรุกอีกตัวหนึ่ง พอปรับเปลี่ยนคือเขารับอาร์เซนอลโจมตีบุกต่อส่งแนวรุกเข้ามาเพิ่ม จนกระทั่งเนี่ย เกมเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือน one way เหมือนกันนะ นิวคาสเซิลมีส่วนบ้างบางจังหวะแต่สุดท้ายบอล2ก็ กลายเป็นอาร์เซนอลที่เก็บกลับมาได้แล้วก็บุกอย่างต่อเนื่องบุกใส่ คือค่าการครองบอลเนี่ยนะ อาร์เซนอลเนี่ยครองบอลถึง 63% นิวคาสเซิลแค่ 37 ค่า XG เนี่ยสูงถึง 2.04 เลยทีเดียวจำนวนการยิงเนี่ยอาร์เซนอลเล่นไป 20 นิวคาสเซิลแค่ 8 ทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็ซื้อเกมรับนะ จนกระทั่งท้ายเกมเนี่ย ก็อาร์เตต้าก็มาปรับเปลี่ยนเพิ่มส่งมาร์ตินโอเดการ์ดลงมาแทนมาร์ตินซูบีเบนดี้ซึ่ง กัปตันลงมาเนี่ยก็ แน่นอนเสริมเกมรุกอีกแล้ว ใส่เกมรุกเข้าไปเพิ่มใส่ตัวรุกเข้าไปเพิ่มและสุดท้ายไม่กี่นาทีต่อมามันเห็นผลลูกนี้เนี่ยเป็นลูกใช้คำว่าเป็นลูกต่อเนื่องแล้วกันได้เตะมุมทางดีแคนไลท์เนี่ยเปิดเข้าไปแล้วมิเกลเมริโน่เนี่ยนะมงตีเสมอ1-1 ในนาทีที่ 84 ลูกนี้ก็ เมริโน่ เป็นกองกลางที่ ยิงประตูได้นิดหน่อย แต่ในปี 2025 เมริโน่เป็นผู้เล่นอาร์เซนอลที่ยิงประตูเยอะที่สุดในทีม ตอนนี้เนี่ย พอเสมอ 1-1 มา โมเมนตัมเริ่มเปลี่ยนอาร์เซนอลก็ยังใส่ ถอดทอสซาออกแล้วส่งเป็นไมล์ลุยสเกลลี่ลงมาแทน คราวนี้ปรับ ลุกต่อส่วนทาง นิวคาสเซิลเนี่ยพอโดนเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนนึกออกว่า ฉันก็ต้องเล่นเกมลุกใส่บ้าง แต่มันก็ท้ายเกมไว้นะ วันนี้ทดเวลาบาดเจ็บค่อนข้างนานทดไปประมาณ8นาที พอหลังจากเปลี่ยน เกมก็ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่คราวนี้พอนิวคาสเซิลเริ่มเปิดอาร์เซนอลก็เปิดใส่ สุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลมาได้ทีเด็ดทีขาดจากลูกเตะมุมในนาทีที่ 90+6 มาร์ตินโอเดกาที่สุกส่งลงมาเปิดให้ กาเบรียลมากันเยสแก้ตัวได้สำเร็จมงแล้วเป็นประตูชัยอาร์เซนอลชนะไป2-1ลูกนี้นี่ใช้คำว่าเอาก็ไม่อยู่จริงๆ ขึ้นโดดๆดึงก็แล้วฉุดก็แล้วก็เอาไม่อยู่อาร์เซนอล ใช้คำว่า ยิงนาทีบาปแล้วกันซึ่งช่วงนี้เขาฮิตกันนะในพรีเมียร์ลีกยิงกันนะทดเจ็บ นาทีท้ายๆนะแล้วก็เป็นประตูชัย3แต้มในวันนี้เนี่ยจาก จาก0แต้ม ในเซนต์เจมส์พาร์คเปลี่ยนมาเป็น3แต้มได้ วันนี้อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่า มิเกล อาร์เตต้าทำในสิ่งที่แฟนๆเรียกร้องมานานแสนนาน อะไรบ้าง 1 เอเซ่ เป็น11ผู้เล่นตัวจริง ลงมาเป็น มิดฟิลด์ตัวรุก ในตำแหน่งเบอร์10แทนที่มาตินในตำแหน่งเบอร์10เพื่อสร้างสรรค์เกมรุก วันนี้เนี่ยเห็นเกมรุกของอาร์เซนอลแล้วก็พอมี เอเซ่ลงมาเนี่ยการประสานงานกับยูเคเลสซาก้าทอสซารวมไปถึงแบ็คทั้งสองข้างที่เติมขึ้นมาช่วยทำเกมบุก ส่วน ทั้งทิมเบอร์ทั้งคาราฟิลี่วันนี้หุบเข้ามาช่วยใน เกมบุกให้ลื่นไหลแล้วอันตรายมาก ทิมเบอร์เนี่ยแหวกโอ้โหเล่นได้ สุดยอดมากความมั่นใจในการลากเลื้อยเลี้ยงลุยเนี่ยของทิมเบอร์วันนี้นี่ก็เด่นอยู่เหมือนกัน ส่วนการประสานงานของเกมแนวรุกเนี่ยวันนี้ผมรู้สึกว่าโยเคเลสมีส่วนร่วมกับเพื่อนมากขึ้น พักบอลได้ ส่งบอลแทงบอลให้เพื่อนทำชิ่งกัน 1-2 บอลตามช่องวิ่งหาพื้นที่ รับบอลจากแนวลึกมาพักและส่งต่อให้เพื่อนเล่นต่อได้ทำให้เกมรุกไม่ติดไม่ขัด ช่วยเบียดช่วยตันช่วยดึงตัวประกบวันนี้เนี่ยกองหลังนิวคาสเซิลค่อนข้างเหนื่อย แทบจะเปลี่ยนกันประกบโยเคเลสเพราะโยเคเลสวิ่งในแผง กองหลังของนิวคาสเซิลค่อนข้างปั่นป่วนเพราะโยเคเลสเนี่ยไปทั่วเลยชนทุกตำแหน่งชนทุกตัว เรียกได้ว่าโอ้โหแข็งแข็งปักเลยทีเดียว ซึ่งถ้ากรรมการไม่ได้ปล่อยไหลผมคิดวันนี้โยเคเลสน่าจะเรียกฟาวล์ได้หลายจังหวะ มากกว่านี้เพราะโดนแต่ละดอกนี่ แต่ต้องยอมรับว่าโยเคเลสนี่เขาแข็งแรงจริง คือตันกับกองหลังนิวในขนาดนี้ผมว่า แต่ละตัวนะนิวคาสเซิลดูกองหลังนิวคาสเซิลเนี่ยยิ่งตอนเขาแพ็กเกมรับเนี่ย ทุกตำแหน่งคือเซนเตอร์แบ็กตัวสูงๆทั้งนั้นโอ้โหยันกันสนุกมากวันนี้เกมรุกค่อนข้างไหลลื่น เห็นเอเซ่ตามคำเรียกร้องเล่นเกมรุกได้มากขึ้นเกมรุกเริ่มปะติดปะต่อต่อกันติดแล้ว อีกอันและอีกสิ่งหนึ่งที่แฟนๆเรียกร้องคือ อยากให้คือการที่ สปิริตของทีมมุ่งมั่นที่จะเอาประตูมุ่งมั่นที่จะคว้า3แต้มมุ่งมั่น character ที่ผมบอกว่า อยากให้มี character ที่ใจเด็ดใจสู้มากขึ้น เหมาะกับการที่อยากจะเป็นแชมป์หน่อยวันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าอาร์เตต้า กับลูกทีมเนี่ยก็อยากเป็นแชมป์ ใส่เกมรุกเข้าไป เขารับ ถอดแนวรับออกไม่ต้องสนใจบุกอย่างเดียว มุ่งมั่นอย่างเดียว ยิ่งมีปัญหาในช่วงต้นเกมเรื่อง VAR ยึด จุดโทษคืนไปเนี่ย ยิ่งเห็นได้ชัดว่าผู้เล่นเริ่มมีความมุ่งมั่น เริ่มมี passion มากขึ้น เริ่ม เขาเรียกอะไรอะโอ้โห เริ่มสู้อะ มันเหมือน ทุกทั้งทีมสู้กับ ไม่ใช่สู้แค่กับนิวคาสเซิลน่ะ มันสู้กับจังหวะที่น่าหงุดหงิดของกรรมการด้วยอย่างเนี้ย แล้วอาร์เตต้าเลือกเปลี่ยน แนวรุก เข้ามาเสริมค่อนข้างทำได้ดีในการเปลี่ยนเกมปรับแท็กติก ย้อนกลับไปเมื่อนั้นแมนซิตี้อาร์เตต้าก็ทำได้ดีในจังหวะแบบนี้ วันนี้ก็ทำเช่นนั้นเหมือนเคยแล้ว ใส่ยับยับตัวรุกใช้คำว่านี้แล้วกัน แล้วเล่นได้ดีวันนี้เนี่ยเกมรุกเนี่ยค่อนข้าง หลากหลาย ไม่ว่าจะเปิดเข้าไป ไม่ว่าจะ touch back ไม่ว่าจะ หาช่อง ไม่ว่าจะให้แบ็กวิ่งเติมทิมเบอร์นี่วิ่งเข้าไปอยู่ใน จุกอยู่ในแผงแนวรับของนิวคาสเซิลแทบจะเป็นตัวกองหน้าอีกคนนึงเลย อย่างเงี้ย วิธีการสอดแทรกของแต่ละตำแหน่งเนี่ยเข้าไป ดีแคนไลท์กับซูบีเวนดี้วันนี้ก็เก็บกวาดงาน เก็บบอลสองได้ ดีแคนไลท์นี่โอ้โหวิ่งไปทั่ว แล้วก็ เติมเกมรุก เสริมเกมรับใช้คำว่าวันนี้เนี่ยทุกหน่วยทุกตำแหน่งเล่นด้วยสปิริตที่ แฟนๆอาร์เซนอลไม่ได้เห็นมานาน นี่คือสิ่งที่แฟนๆเรียกร้องนะ คือวันเนี้ยผมดูโอเคลูกเกมค่อนข้างจะอึดอัด ค่อนข้างจะเสียเปรียบเพราะโดนนำเร็ว ค่อนข้างจะหงุดหงิดจากจังหวะ อะไรไม่รู้ของกรรมการ กรรมการก็ปล่อยไหล โดนเตะ โดนขยำหน้า โดนอะไรก็เฉยๆ ไม่มีอะไร ฝั่งนิวคาสเซิลก็มีจังหวะที่มันค่อนข้างคาบเกี่ยวในหลายๆจังหวะที่กรรมการก็ไม่ได้เป่าให้เขาเหมือนกัน คือทั้งสองทีม ต่างฝ่ายต่างเสียประโยชน์จากจังหวะการตัดสินแล้วกันนะ เอาแบบนี้แล้วกัน แต่ภาพรวมเนี่ยสำหรับอาร์เซนอลผมวันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นวันที่ผมดูบอลแล้วแบบ มันอึดอัดจริงแต่มันสนุก เราได้เห็นธรรมชาติของอาร์เซนอล ธรรมชาติของอาร์เซนอลคือ บอลต่อเท้าเท้าสู่เท้าต่อกันอย่างสวยงามและไปข้างหน้า เกมบุกที่ ค่อนข้างจะดูอันตรายในทุกๆตัวรุกเลยก็ว่าได้ รูปเกมในการเข้าทำหลากหลายเพิ่มขึ้น จังหวะที่ควรได้ ในหลายๆจังหวะโอเควันนี้นิกโป๊ปเหนียวมาก รวมถึงจังหวะ set piece จังหวะลูกตั้งเตะที่ยังหากินได้เช่นเคย วันนี้ happy ครับ ในการเห็นฟอร์มแบบนี้ ในการเห็นอาร์เซนอลกลับมาเป็นธรรมชาติของอาร์เซนอลที่ควรจะเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่บอลเน้นผล ไม่ใช่บอลพอได้ประตูแล้วฉันพอใจแค่นี้ ฉันพอใจผลเสมอ ฉันพอใจในเกมรับที่ไม่เสีย เล่นเอาชัวร์ไม่มีอีกแล้ว วันนี้เราเห็นบอลของอาร์เซนอลที่บุกขึงเอาชัวร์จริง แต่มีจังหวะสอดแทรกทำชิ่งเท้าสู่เท้าแล้วเข้าไปยิง จังหวะจบที่ไม่ได้มีแค่ต้องใช้ปีกเลี้ยงตัดเข้าไป ไม่ได้ครองบอลเป็นตัวยูส่งคืนหลังให้แบบรู้สึกน่าอึดอัดใจ วันนี้สิ่งที่อึดอัดก็คืออย่างที่บอก จังหวะการเป่ากรรมการกับการที่นิวคาสเซิลมารับขนาดนั้นน่ะมันควรอึดอัดนั่นแหละ แต่ภาพรวมอย่างที่บอกวันนี้ happy กับแนวทางการทำทีมและฟอร์มของทีมแบบนี้ทำแต้มไล่จ่าฝูงเหลือแค่2แต้ม ขึ้นมาเป็นอันดับ2ก็ happy กันทุกคนสำหรับแฟนอาร์เซนอลวันนี้เนี่ยโอเค จังหวะหลายจังหวะก็อย่างที่บอกช่างมันผ่านไปแล้ว เราได้ผลการแข่งขันที่พอใจแล้ว เป็นผลการแข่งขันที่เราต้องการ และรูปเกมแท็กติกที่เราดูแล้ว happy มีความสุขกับฟอร์มทีมแบบนี้ สปิริตของทีมแบบนี้ happy แล้วความบันเทิงที่ได้จากนัดนี้ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะ ใครชอบอกชอบใจถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ